วันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆนะครับ คุณน้องๆทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยกันให้กำลังใจนะครับ กับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เราจะฟื้นฟูทุกอย่างให้กับภาคใต้ของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ ที่เสียสละเวลามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะครับ ในยามที่พวกเขาลำบาก เราเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ศิลปินท่านต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพี่ชายนะครับ สุดหล่อของผมนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆ เสียงปรบมือดังต้อนรับพี่กบทรงสิทธิ์ครับผม
ห้ามใจเท่าไรหัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวังว่าเธอจะสนใจ ทั้งทั้งที่เธอเห็นเราไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจให้ลืมเธอลง เขียนลงกระดาษ เขียนลงไปหมดทุกอย่าง ความหลังที่เธอทำช้ำใจ ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก